สวัสดีค่ะ พบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดน้ำปลาหวานกินกับบักม่วงค่ะ น้ำปลาหวานสูตรของหนูนี่สิเป็นแบบบ่เหมือนไผค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ก่อนอื่นหนูจะเอากะปิใส่ก่อนค่ะ กะปิประมาณ 1 ช้อน กะปิ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชูรสขาดบ่ได้ค่ะ ชูรส แล้วก็น้ำปลา ประมาณ 3 ช้อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรของหนูเองเด้อค่ะ หนูอาจจะแบบ บางคนน้ำปลาหวานเพิ่นจะเอาแค่น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาไปเคี่ยวอหย่างซี้ค่ะ แต่ว่าของหนูนี่จะใส่กะปิ หรือจะเอิ้นกะปิหวานก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ทุกอย่างให้เข้ากัน คนก่อนค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บมันแตกก่อนค่ะ อ้าว น้ำตาลปี๊บเริ่มแตกแล้วค่ะ ประมาณนี้ ก็จะเอาพวกพริกกับหอมแดงใส่ลงไป หนูจะเอาพริกสดเด้อค่ะ หนูจะบ่ใส่พริกป่น พริกกับหอมแดง แล้วก็ท้ายสุดใส่กุ้งฝอยค่ะ กุ้งแห้งค่ะ อ้าว ประมาณนี้ค่ะ ของหนูสิเป็นจั่งซี้ค่ะ สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวเรากินกับบักม่วงกันค่ะ เดี๋ยวหนูไปบักม่วงแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะ น้ำปลาหวานค่ะ สูตรของหนูเอง เฮ็ดง่ายๆ บ้านๆ วิธีทำเฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดกินได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ บักม่วง บักม่วงก็ บักม่วงแก้วค่ะ ส้มปานหยังค่ะ บักม่วงนี่หนูสิบ่มักฝานบางๆ เด้อค่ะ หนูสิมักแบบเนี้ย หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ จะได้คุยกินจั่งซี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูสิชิมให้เบิ่ง นี่ค่ะ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง มะม่วงมากินกับน้ำปลาหวานแล้ว โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> กินกับน้ำปลาหวานแล้วบ่เปรี้ยวค่ะ มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ อันนี้หนูกินให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ